สร้างเฮ็ดหยัง
นั่งตัดกันวะ ฝนตกหำหัว หัวเปียกมอดยอด
สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะจ้า มาอีกแล้วจ้า มื้อนี้ฝนพากินมาม่านะ กินง่ายๆนะจ้า มื้อนี้ฝนตกจ้า ฝนตกแฮงอ่า ทั้งมื้อเลย ฮ้อนช่วงเช้านะจ้า บ่ายๆมาตก ตกหนักเลยนะจ้า ฝนก็เลยได้เมนูง่ายๆนะจ้า พากิน เป็นต้มมาม่ารสต้มยำกุ้งนะจ้า ใส่ไข่ ใส่ไข่แล้วก็อ่า หมูสามชั้นสไลด์บางๆนะจ้า แล้วก็ อ่า โรยนิดนึงจ้ะ ขึ้นฉ่าย <laughs> ปะยอมวางยาฝนเนี่ย ฝนนั่น ฝนตกปะยอมไปเก็บ ขึ้นฉ่ายมาให้ ปะยอมวางยา แปรตายฝนนะ มาได้จ้ากินมาม่าน้ำฝน แม่พอสดร้อนๆนะจ้า พี่ป้านาอามาได้จ้า ลูกๆหลานๆมาได้จ้าเด้อ เพื่อนๆ มาม่าน้ำฝน อืม หิวๆก็ได้อยู่จ้ะ <laughs> โดนๆกินนะ หิวๆได้อยู่ อืม แค้น สดน้ำก่อน สไลด์บางๆจ้ะมาเด้อ <laughs> ไปย้อมมันเก็บขึ้นช่ายมาให้แบบนี้ สงสัยต้น ฟ้าทะลายโจรมันอยู่ใกล้ๆกันมั้งจ้ะ มัน มันไปแซมๆกันนะจ๊ะ มันเกิดใหม่ เด็ดยอดฟ้าทะลายโจรมาให้ฝนพร้อม เบิ่งทรงป้ายอมสิบ่เห็น <laughs> ฝนก็บ่ฮู้จ้ะมันมันยอดใหม่จ้ะมันอวบๆเนาะกับอวบใบใหญ่ๆคล้ายๆ ฝนก็นึกว่าป้ายอมเพิ่นอั่น เก็บมาให้ฝนเผื่อฝนอยากกินไอ้ ฝนคิดว่าเป็นใบ โหระพาจ้ะฝนก็เลยเบิ่งแล้วเบิ่งอีกเนาะ ก็เลยซิมเบิ่งจ้ะกัดเบิ่งเลย ดมแล้วมันบ่ได้กลิ่นอะจ้ะมันได้กลิ่นแต่ขึ้นฉ่ายแบบมันรวมรวมกันเนาะพอฝนดมกลิ่นมันก็ได้กลิ่นแต่ขึ้นฉ่ายฝนก็เลยกัดเบิ่ง เคี้ยวๆดู ขมตั้งแต่ปลายลิ้นฮอดไส้ติ่ง <laughs> กินน้ำก็ยังบ่หายเลยจ้ะมันมันขมโดน ประมาณเกือบนาทีมันก็จั่งหาย ขมโดนคัก ขนาดฝนหย่ำแค่แบบ หน่อยๆเลยจ้ะ ก็บ่น้อยปานใดดอกใบหนึ่ง ทั่วปากเลยแหละ อืม มาจ้ะมาม่าแซ่บๆ คนหิวข้าว ฝนกินค่ำแล้วเด้อจ้ะเนี่ยฝนถ่ายฝนเซาตกมันก็บ่เซา สี่โมงกว่าแล้วกว่าฝนสิได้ ลงให้ กว่าฝนสิไปหาหมู่ได้เนี่ย บ่แม่นทุ่มแล้วบ่จ้ะสองทุ่มติ อืม ได้ยินเสียงฝนบ่จ้ะอันนี้ตกเบาแล้วจ้ะ มันเบาแล้ว อืม แซ่บจ้ะ ฮ้อนแล้วฝนตอนนี้ ข้างนอกเย็นเย็นจ้ะแต่ข้างในฮ้อนฮ้อน ฮ้อนย้อนฝนกินมาม่าฮ้อนๆจ้ะ อืม เหงื่อซึม ฝนเปิดประตูข้างนอกจ้ะข้างนอกเย็นๆ มันตกเบาแล้วจ้ะ ที่แรกมันสาดอยู่ฝนเลยปิด ปิดประตูหน้าต่างเบิด อืมไข่ มาม่าสองห่อจ้ะหมด อืม เอาฝนขออนุญาตไปก่อนจ้ะ หมดละ จ้ะ เหลือแต่น้ำจ้ะฝนสดบ่ไหวมันฮ้อน <laughs> ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณที่กดติดตามให้ฝนนะจ๊ะขอบคุณที่เข้ามาสนับสนุนจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ